ตบให้ตายตบให้ตายเมียมักง่ายเอาไว้ทำไมเรียกไม่ขานวานไม่ลุกลุกก็ปลุกตื่นไม่ไหวนอนตายแล้วไม่รู้นอนใจรู้ก็รองทองก็เหนื่อยเหนื่อยก็เหนื่อยแล้วมันชาดกวนใจข้าวแก่อุ้งแล้วก็เปียกเป็นต้มยืนที่แต่ต้มแล้วไม่ผักทำไรตบให้ตายตบให้ตาย ตบให้ตายตบให้ตายอย่าเอาไว้เอาไว้เจ็บใจเมียไม่ดีเหมือนผีจุกอกน้ำตาตกก็ตลกไม่ไหววันทั้งวันยืนแต่หน้าจกอยากละอีนกละไม่ตบหัวใจเห็นงานแล้วอ้าวเห็นเด็กเบาแล้วชอบเห็นงานแล้วอ้าวเห็นเด็กเบาแล้วชอบหม้อข้าวปลาจอบแล้วไม่รู้โยน้อยตบให้ตายตบให้ตาย ตบให้ตายตบให้ตายเล่นไพ่เอาไว้ทำไมมีเมียดีเหมือนมีคุณแม่เมียแย่แย่ทนไม่ไหวตบแล้วให้นักตัดให้จริงก็แล่งเหลืองโง่ยิ่งแล้วมันชาดเจ็บใจยู่ก็ยู่แล้วไม่โยก็ไปยู่ก็ยู่แล้วไม่โยก็ไปขี้คลานตายแล้วไม่ห้อนทับไรตบให้ตายตบให้ตาย